สวัสดีครับ กลับมาพบกับพริกครับที่ Perfect รถมือสองกรุงเทพอีกเช่นเคย หรือว่าจะเรียกกันว่าพริกไทย จัดให้อย่างฉุดแน่นอน เพราะวันนี้ผมมีรถสวยรถดีน่าใช้ครับ แน่นอนด้านหลังคือรถ Mitsubishi Pajero Sport ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง คันนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ ตัว ELITE Edition ถ้าอยากรู้ว่าคันนี้พิเศษยังไง ผมบอกเลยคันนี้โคตรดีดูพร้อมกัน นี่คือหน้าตาของรถ Pajero Sport ELITE Edition ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ELITE Edition ไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับ บวกกับโปรเจคเตอร์ที่เป็น Bi แอล อี ดี นะฮะ มีกระจังหน้าชุดโครเมียมด้านใหญ่แบบนี้ มันจะเหมือนกับรถที่อยู่ในมิราจครับ อยู่ใน Xpander ครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้กับ Mitsubishi Pajero นะฮะ โลโก้ดีไซน์ใหม่ นี่นะครับ คู่กับกระจังหน้าที่เป็นแบบว่าเป็น no back นะครับ ดำเงาทั้งด้านบนและด้านล่าง พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ มีมาให้แบบนี้ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะฮะ ผมบอกเลยคันนี้สวยและไมล์น้อยมากนะ อยากรู้ว่าไมล์เท่าไหร่ ผมบอกว่าหลักหมื่น ดูนี้ก่อนล้อ ในโฉมเก่าแบบเก่าจะเป็นแบบ two-tone อลลอย แต่นี้จะให้เป็นสีดำนะครับ ขอบ สิบแปด เดิมๆแบบนี้เลย ยางที่ใช้ก็เป็น สองหกห้าหกศูนย์ ขอบ สิบแปด นะฮะ ชายบันไดข้างเดิมโรงงานนะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวด้านข้างและมีกล้องซ่อนอยู่ด้านใต้ มือเปิดเป็นโครเมียมครับ มี Immobilizer นะครับ เป็นกุญแจอัจฉริยะครับ เปิดมานี่ สวยๆครับ รถไมล์น้อยสวยๆ เดี๋ยวรายละเอียดดูพร้อมกัน นี่ อ้าว ขออุบไว้ก่อนครับ ขออุบไว้ก่อน เปิดด้านหลังดูบ้าง สวยนะ ใหม่กริบครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่ แต่ยังไม่บอกครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถก่อน ด้านนอกไฟท้าย แอล อี ดี สวยงาม นี่ Pajero Sport ELITE Edition นะครับ สปอยเลอร์ด้านหลัง สีดำเงา กันชนด้านล่าง diffuser ดำเงา มีไฟทับทิมให้ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด และที่สำคัญคันนี้ ย้ำอีกรอบหนึ่ง ELITE Edition มันเป็นการแต่งหลังคาดำนะครับ สวยงาม ฝาท้ายด้านหลังเป็นแบบ auto liftgate กดแล้วเปิดเลย แจ๋วมาก น็อตฝากระโปรงด้านท้าย สวยๆ เดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะฮะ ด้านหลังพับได้ จะพับแบบนี้ก็ได้ หรือว่า หรือว่าคุณจะพับแบบสองขั้นตอน ดึงตรงนี้ก่อนนะครับ พนักนั่งมันจะเด้งขึ้นไป แล้วก็ตัวนี้เป็นพนักพิง พับลงไปแบบนี้ นี่นะครับ ทำให้ดูอีกที ดึง เด้ง ดึง พับ นะครับ ด้านหลังมี power outlet ให้หนึ่งจุด นะครับที่วางแก้วน้ำมีบริเวณ ด้านขวานะครับ รถรุ่นนี้เป็นปั๊มลมนะครับ เดิมๆให้โรงงานแบบนี้เลยนะพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับสามารถปิดแบบธรรมดาหรือว่าปิดแบบล็อกเลยก็ได้ถ้าปิดแบบล็อกเราก็กดอันนี้อ่านะครับเป็น auto liftgate นะครับปิดอยู่มาดูรายละเอียดของตัวรถกันบ้างขออนุญาตเริ่มจากด้านหลัง นะครับด้านหลังครับรถคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งเบาะสามแถว มีหน้าจอมาให้เลยเดิมๆจากทางโรงงาน ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ มาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้สามารถนะครับเปิดกระตรงการ์ตูนให้เด็กๆดูได้แล้วก็มีหูฟังอินฟราเรดนะครับมาให้สองอันเหมือนกับรถป้ายแดงเลยคันนี้อุปกรณ์ครบนะผมบอกเลยว่าใครมองหาอยู่จัดได้นะครับแล้วก็ดีไซน์ของแอร์ของเขาดีมากนะครับอยู่ด้านข้างทำให้ความเย็นกระจายไปทั่วห้องโดยสารนะครับทั้งแถวตอนสองและแถวตอนสามนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องความร้อนนะครับความฉ่ำของแอร์ผมให้เต็มร้อยนะครับ ด้านล่างตรงนี้มี power outlet ให้นะครับเป็นปลั๊กไฟนี่หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์สองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งจุดนะครับฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี มีให้สองรู นะครับแบบนี้เลยผมบอกว่า Entertainment แน่นอนสำหรับการเดินทางไกลนะฮะต่อมาคือ HIGHLIGHT เลยเลขไมล์คันนี้ที่ทุกคนอยากทราบกันคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า กิโล ย้ำอีกนิดนึงว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดีไซน์ดีมากลงตัวสุดๆนะครับนี่ เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนี่ นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับรอบคันมีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะหมุนเห็นไหม เส้นกะระยะเนี่ยจะหมุนตามเลยเนี่ยครับเส้นกะระยะจะหมุนตามในจอเลยนะครับควบคู่ถึงกล้องถอยด้วยนี่เห็นไหมเห็นไหมเส้นกะระยะเห็นไหมครับจะหมุนเลยเหมือนกับในแบรนด์รถยุโรปดังๆนะครับหลายค่ายเลยนะฮะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น multifunction นะครับรับสายโทรเข้าโทรออกเล่นได้หมดเลยส่วนด้านนี้จะเป็น cruise control นะครับตัวนี้จะควบคู่กับ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับเบรกชะลอเบรกอัตโนมัตินะครับหยุดรถได้อะไรพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าอัจฉริยะจริงๆนะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับพวงมาลัยด้านหลังมีระบบเกียร์ Paddle Shift ให้คันนี้มาคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับหรือว่าเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับหรือว่าคุณจะตบมาที่เกียร์ D นะครับแล้วทางขวาทางซ้ายนี่เป็น sequential ได้ด้วยนะครับก็ดึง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  นะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะบอกนะครับ โอเคมาถึงระบบเครื่องเสียงกันบ้าง คันนี้หน้าจอเดิมๆนะครับมีมาให้แบบจัดเต็มนะมี Navigation ในตัวนะครับ แจ๋วเลย Apple CarPlay Android Auto เล่นได้นะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับผม แล้วก็มี เขาเรียกว่าระบบ Nano E ด้วยนะครับประจุบวกประจุลบนะครับปล่อยออกมาคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ตอนนี้ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับหรือว่าใครจะเปิดด้านท้ายนะครับก็สามารถกดด้วยปุ่มนี้ได้นะครับ นะใช้งานง่ายนะครับ ผมว่าโอเคนะสำหรับรถรุ่นนี้พวงมาลัยทุกอย่างดีนะครับมี paddle shift มีระบบช่วยเหลือเยอะ วัสดุด้านบนเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับนะครับมีคำว่า ปาเจโร่สปอร์ต มาให้ด้วยนะครับเบาะคู่หน้านะครับ ไฟฟ้าทั้งคู่นะครับปรับได้แปดทิศทางแล้วก็เป็นหนังนะครับที่ dim ได้มาสวยมากแล้วก็เป็นดูโรโมดูเร่นะฮะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นหนังชนิดพิเศษก็คือปกติเราบอกว่านั่งรถเบาะหนังจะมีความร้อนสะสมแผ่นหลังจะเปียกแต่ตัวนี้เป็นหนังที่เขา คิดมาแล้วนวัตกรรมมาแล้ว มันจะทำให้มันช่วยลดความร้อนได้ไม่มีความร้อนสะสมผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่เคยลองสัมผัสต้องลองมาดูนะฮะ detail เยอะนะ Elite Edition นะครับใครอยากได้ดูถึงตรงนี้แล้วเบอร์โทรเราขึ้นให้ตลอดโทรมาได้เลยนะครับมาถึงด้านหน้ากันบ้างคันนี้เครื่องยนต์ครับขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี Common Rail ดี ไอ ดี หนึ่งร้อยสิบแปด ม้าโดยประมาณระบบความปลอดภัยช่วยเหลือครบมีเทอร์โบมาให้เดิมๆโรงงานคันนี้อัตราเฉลี่ยครับความสิ้นเปลืองเดินทางไกลอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตร และถ้าในเมืองก็ลดหลั่งลงมาครับอาจจะเหลือประมาณ สิบ โล สิบเอ็ด โลลิตรนะฮะ อ้าวพูดถึงราคากันบ้างคันนี้หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทราคานี้ยังไม่หักส่วนลดโปรโมชั่นแต่อย่างใดครับผมบอกเลยว่าคุณได้รถนะครับเกรดท็อปสุดในรุ่น Elite Edition กับ Pajero Sport ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ได้ท็อปเลยนะแต่ถ้าคุณพี่กำตังไปซื้อรถป้ายแดงมือหนึ่ง พี่จะได้แค่ตัวเริ่มต้น จี ที ธรรมดาไม่มีออปชั่นอะไรเลยเบาะดึงดึงนะครับใช้มือดังกรอกแรกกรอกแรก ตอนนี้พี่กำมาหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทได้ท็อปสุดแบบนี้เลยกับ Elite Edition ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล สวยๆขนาดนี้ย้ำอีกรอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถามว่าค่างวดเท่าไหร่หรอพี่ สองหมื่นสองพัน บาทจบเลยอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์มาก็ได้เบอร์โทรนี้ได้ตลอดบอกว่าขอคุยกับน้องพริกไทยหน่อยเอายังไงผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าน่าจะแซ่บพอแล้ววันนี้สวัสดีครับ